สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาดูช่อง Lilly มีเรื่องจะเล่านะคะ วันนี้เราจะมาทำ pick a card นะคะ ทั้งหมด ห้ากองด้วยกันค่ะ ในหัวข้อที่ว่าพลังงานดีๆที่คุณจะได้รับในช่วงปีใหม่ที่จะถึงนี้เนี่ยคืออะไรเนาะนะคะ มีเรื่องอะไรบ้าง ถ้าลี่เปิดไพ่ยิปซีใช่ไหมแล้วลี่ก็จะเปิดไพ่ Oracle ด้วยนะ แล้วแต่ในสิ่งที่ลี่แบบ เห็นหน้าไพ่ที่เขาบอกเรื่อยๆนะคะ ลี่จะเปิดไพ่แค่กองเดียวเนาะ ไอ้ไพ่ไพ่แค่สำรับเดียว สองสำรับนะ ขยายกัน แล้วก็ จะไม่มีเปิดราศีนะคะว่าราศีไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่าใครที่เข้ามาดูนี่ก็คือพลังงานของคุณนะ โอเค เราจะไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะไปเริ่มกันกองที่หนึ่งเลยเนาะ เพราะวันนี้วันสิ้นปีพอดีเลยค่ะ ก็ สามสิบเอ็ดธันวานะคะ ก็ขอต้อนรับ ปีใหม่ ล่วงหน้าเลยเนาะ อ่า กองแรกเลย ถ้าอยากบอกอะไรพลังงานดีๆของคนกองที่หนึ่ง อะไรที่คุณคิดไว้อะ อะไรที่คุณแบบอยากจะทำอะ อืม ในปีใหม่ ปีหน้าฟ้าใหม่เนี่ยที่กำลังจะถึงเนี่ยนะคะ คุณจะได้ทำนะ จะได้ลงมือปฏิบัติเลยแหละ จะได้เดินทาง จะได้ มันจะไม่ได้อยู่ในห้องละที่คุณคิดหรือนอนคิดนอนเครียดวางแผน อยู่คนเดียวเนี่ย คุณจะได้เอาอันเนี้ยมาปฏิบัติจริงแล้วจะเกิดความสำเร็จนะคะ สำหรับคนกองแรกเนาะ แล้วอยากจะบอกอะไรต่ออีกคะ พลังงานดีๆของคนกองที่หนึ่ง ถ้าคุณน่ะเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของครอบครัวเนาะ เดี๋ยวมันจะมีทางแก้ไขหรือทางออกได้นะคะ ครอบครัวในที่นี้อาจจะเป็นครอบครัวของทาง เอ่อ เป็นคุณพ่อคุณแม่ของคุณ หรือเป็นแฟน เป็นภรรยาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ปัญหาที่สะสมกันค้างคากันมานานเนี่ย เอ่อ พลังงานดีๆเนี่ย เราจะมองเห็นถึงปัญหาแล้วเราก็จะแก้ไขปัญหาได้นะคะ สำหรับคนกองที่หนึ่ง อ่ะ ถ้าอยากบอกอะไรต่ออีกคะ เนี่ย คือลี่มองว่าอันนี้นะ ถ้าถ้าเรื่องเรื่องราว เพราะเราบอกว่าหัวข้อเราคือเรื่องราวดีๆ เพราะฉะนั้นทุกไพ่ที่ออกมาเนี่ย คือเรื่องดีๆหมดเนาะ คุณจะมีความคิดแบบ ปุบปับฉับพลันแล้วคือดีด้วยนะ คือมันจะเหมือนเป็นเซนส์ที่บอกว่าถ้าคุณมีทางเลือกทั้งหมดเจ็ดทางด้วยกันนะคุณจะเลือกหนึ่งทางที่มันสามารถทำให้อ่าชีวิตของคุณน่ะไปในทิศทางที่ดีได้ในปีหน้านะ อืม ฟ้าใหม่อะไรแบบเนี้ย อืม เกิดแบบ เข้ามาในสมองแบบชึบอะไรอย่างเงี้ย เออ ทันทีทันใดเลยนะ สำหรับคนกองนี้นะคะ แล้ว อยากบอกเลยคะ ปีหน้าเนี่ยนะ การตัดสินใจของคุณน่ะ หลายๆอย่างอ่ะ มันจะ ใช้เหตุและผลมากขึ้นเนาะ ไม่ได้ใช้อารมณ์ แล้วสิ่งสำคัญเลยในสิ่งที่คุณตัดสินใจเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้รับสิ่งดีๆอะค่ะ เข้ามาให้กับคุณเนาะ แล้วคนรอบข้างในปีหน้าที่เข้ามาเนี่ย ส่วนใหญ่เนาะ ที่เห็นจากหน้าไพ่จะเป็นคนที่จริงใจ แล้วก็เป็นคนที่มามอบความสัมพันธ์ดีๆอะให้กับคุณเสมอ อันนี้คือไม่ได้เรื่องของความรักนะ ลี่มองในเรื่องของแบบ ทุกอย่างเลยในชีวิตที่แบบภาพรวมปีหน้าของคุณนะคะนะ โอเค ต่อมาค่ะ เดี๋ยวให้ไพ่ Oracle นะคะ ช่วยบอกหน่อยว่า อยากพูดอยากบอกอะไรกับคุณแค่สามใบก็พอเนาะ ถ้าบอกออกมาเป็นคำพูดได้อยากจะพูดอะไร อืม ลดในเรื่องของการใช้อารมณ์ลงเนาะ ปี ปีหน้าเนี่ย ถ้าเราลดในเรื่องของการใช้อารมณ์ลง ก็จะไม่มีใครสามารถเข้ามายั่วยุหรือทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ อ่า ใครที่มายั่วยุคุณรอบข้างอ่ะ ก็ไม่สามารถที่จะมาใช้ ใช้คุณเป็นเครื่องมือได้เนาะ อ่ะ อันนี้ลองไปตีความดู แต่ลี่รู้สึกว่าอยากจะพูดแบบนี้ออกมาจังเลยนะคะ เนาะ จากพลังงานรวมของหน้าไพ่ด้วยอะไรด้วย แล้วลี่รู้สึกว่าแบบ ที่ผ่านมามันมีปัญหานี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ต้องลองดูเนาะนะคะนะ โอเค สำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะ ผ่านไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม กับคนที่เลือกกองที่สองกันเลยค่ะ ระหว่างนี้นะคะ ลี่ก็ฝากด้วยนะคะ ฝาก ทุกช่องทางเลยนะคะ ลี่มีทั้ง TikTok นะคะ เอ่อ ไอ จี เอ่ Twitter นะคะแฟนเพจแฟนเพจเนี่ยมีวิธีการบอกเอ่อการรับพลังงานนะคะในช่วง หนึ่งมกราด้วยนะคะลองไปอ่านดูได้แล้วใครมาดูดวงส่วนตัวเนี่ยลี่ก็จะมีบอกวิธีเพิ่มอีกนะคะ โอเค เราจะไปต่อกันตอนกองที่สองเลยเพราะเดี๋ยวลี่อัดคลิปเสร็จลี่ก็จะลงเลยนะคะวันนี้เนาะเผื่อใครกลางคืนนี้ปาร์ตี้ไม่ได้ดูเนี่ย <laughs> ก็มาดูกลางวันในวันนี้แทนแล้วก็จะได้ไปดูวิธีการต้อนรับพลังงานดีๆในช่วงวันที่หนึ่งมกราด้วยนะคะ โอเค ขอพลังงาน ของไพ่กองที่สองหน่อยค่ะ ขอให้ครูบาอาจารย์ได้บอก ให้ลูกได้รับได้รู้ด้วยเถิดสาธุสาธุ คนที่เลือก The Moon เนาะ ถ้าอยากบอกอะไรคะพลังงานดีๆที่จะได้รับในปีใหม่นี้นะ เรียกว่าปีหน้า คุณมองหลายเรื่องมากเลยนะที่คุณอยากจะทำอะในเรื่องของการแบบช่องทางการหาเงินอะหลายๆเรื่องเลยที่อยากจะทำแต่คุณจะไปเลือก เส้นทางที่ คิดว่าดีที่สุดอืมจริงๆอ่ะมันมีเส้นทางที่ดีดีประมาณนึงอยู่แล้วนะในใจคุณเนี่ยเห็นไหมถ้วยเนี่ยแต่คุณจะ เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดเนาะ ขอไพ่ขยายใบนี้ เห็นไหม Chariot ขึ้นมาคุณจะเลือกช่องทางที่ดีที่สุดแล้วได้ชัยชนะกลับมาด้วย นะคะ คนกองนี้ต่อมาค่ะ ถ้าอยากบอกอะไรอีกคะสำหรับคนกองหนึ่งเอาขอเป็นข่าวดีนะจ๊ะ ปีหน้านะคุณจะมีการ จัดจัดระบบระเบียบชีวิตคุณได้ดีขึ้นคุณจะเก็บเงินอยู่เนาะจากการที่แบบคุณสุรุ่ยสุร่ายใช้เงินเปลืองอะไรอย่างเงี้ยคุณจะ วางแผนถึงอนาคตเนี่ยเป็นขั้นเป็นตอนมากขึ้นแล้วก็เอ่อเก็บเงินได้มากขึ้นมีรายรับที่เข้ามาในตัวมากขึ้นจ่ายออกเนี่ยคุณจะคิดมากแล้วก็ ไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายลี่มองว่าแบบนั้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของการงานเนี่ยมันก็จะเป็นรายรับ รายรายจ่ายที่ สมดุลกันเนาะไม่ไม่ทำให้รู้สึกว่าขัดสนมากสำหรับคนกองนี้เนาะ ไพ่อยากบอกเลยคะ ข่าวดีเอาข่าวดีนะ ไพ่นะ <laughs> ใครที่รอในเรื่องของ คนรักนะ ก็มีสิทธิ์ที่จะได้เจอเนาะ หรือใครที่มีความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจน ก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้ชัดเจนในปีนี้นะคะ ใครที่ รู้สึกว่าการงานไม่มั่นคง ปีนี้ก็จะมั่นคงมากขึ้น นะคะ มันอาจจะช้าในความรู้สึกเราหน่อย เพราะเราจริงๆเราตั้งใจที่จะให้มันเกิดขึ้นตั้งแต่แบบปีก่อนๆแล้วอะเนาะ แต่ว่ามันยังไม่สำเร็จ แต่ลี่มองว่าปีเนี้ย ฟ้าใหม่เนี่ยที่จะมาถึงเนี่ย จะสำเร็จนะคะ หวังอะไรมันจะเป็นช่วงเวลาห้วงแห่งความสุขของคุณเนาะ นะคะ ลี่มองว่าดีมากเลยสำหรับคนกองนี้อ่ะต่อมาไพ่ Oracle อยากบอกอะไร คน ที่เลือกกองที่สองบ้างคะ ขอทั้งหมดสามใบค่ะ ปีหน้าเนี่ยนะ อะไรที่เป็นเรื่องผิดผิดผิดประเพณี ผิดกฎระเบียบ หรือเป็นแบบแนวสีเทาๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย อย่าไปทำนะ เพราะว่า เออ ลี่รู้สึกว่ามันจะไม่ ไม่ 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 ไม่โอเคเท่าไหร่เนาะ แต่ถ้าอะไรที่แบบว่า เช่นนะ สมมติว่า สมมตินะ ลี่แค่ยกตัวอย่าง คือ อืม เล่น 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 เล่นลอตเตอรี่หรืออะไรแบบเนี้ย หรือ หรือหวังแบบรวยทางลัดอะไรอย่างเงี้ย ปีหน้าเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มี มีโชคในด้านนี้เท่านั้นขนาดนั้นเนาะ เออ มัน แต่ลี่ไม่ได้บอกว่าเล่นลอตเตอรี่แล้วผิดนะ แต่ลี่แค่รู้สึกว่า สมมติว่าเราอาจจะอยากแบบรวยเร็วๆ รวยทางลัดอะไรอย่างเงี้ย คือมันอาจจะไม่ได้ไงเนาะ เออ อะไรแบบเนี้ยนะคะ ยกตัวอย่างเฉยๆ แต่ว่าอย่างอื่นก็ลองไปเปรียบเทียบสถานการณ์เองอีกทีหนึ่งเนาะทุกคน เพราะลี่รู้สึกว่าตัวคุณเองอาจจะ มีโชคดีจากทางด้านการงานของคุณมากเสียมากกว่าเนาะ ความมั่นคงอะไรแบบเนี้ยมากกว่าที่จะได้จากแบบ ลาภลอยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะเนาะ อ่ะ ต่อมาคนที่เลือกกองที่สามค่ะ ลีก็จะเอาไพ่เนี่ย สับเหมือนเดิม สับหลายๆครั้งเลยนะฮะ อุ๊ยไพ่ออกกระเด้งออกด้วย เฮ้ย ปกติลี่จะไม่กลับด้าน ลี่กลับด้านไปหมดแล้ว อ่ะโอเค กลับไปแล้วก็กลับด้วยความเคยชิน ค่ะ มา ไพ่อยากบอกอะไรคะ ชาวกองที่สาม พลังงานดีๆ อืม ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณแบกรับอะไรหลายๆอย่างที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวหรืออะไรแบบเนี้ย หรือคนในครอบครัวทะเลาะกันแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่สบายใจอ่ะ ปีนี้อาจจะมีข่าวดีนะคะ อาจจะกลับมาคืนดีกัน หรืออาจจะกลับมาพูดคุยกันมากขึ้น หรือต่างคนต่างไปใช้ชีวิตเนี่ยจนไม่ได้แทบจะไม่ได้เจอกันเลยอ่ะ ปีนี้จะได้เจอกันบ่อยขึ้นเนาะ แล้วก็จะเป็นความสัมพันธ์ดีๆในครอบครัวที่ทำให้คุณน่ะมีความสุขมากๆเลยอ่ะ จริงๆคุณต้องการที่จะแบบ เจอครอบครัวบ่อยๆ แล้วก็ทุกครั้งที่เจอครอบครัวเนี่ย มัน มันเหมือนกับคุณ คุณใจจะฟูอ่ะ ซึ่งอันเนี้ยคุณจะได้เจอเนาะนะคะ ในปีนี้จะเจอบ่อยขึ้นเนี่ย เห็นไหม มันมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงทางอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ถ้าอยากบอกเลยคะ กองสาม อืม ลี่มองว่า ปีเนี้ยอะไรที่คุณรู้สึกว่าการต่อสู้ของคุณอะที่แบบว่า มันเหนื่อยมากนักหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ คุณก็จะไม่เหนื่อยมากนะคะ คือทำอะไรเนี่ยมันก็จะชิลๆสบายๆแล้วได้ผลผลสำเร็จออกมาค่อนข้างที่จะดี แล้วตัวคุณจะมีความสามารถหรือความ ความถนัดความชำนาญในด้านนั้นมากขึ้นเนาะ อืมตัวหัวหน้าคุณที่กดขี่ข่มเหงคุณอยู่เนี่ย เขาก็จะให้การยอมรับคุณมากขึ้นเนาะ จาก จากที่ได้เห็นหน้าไพ่ แล้วไพ่อยากบอกอะไรอีกคะ ข่าวดีของคนกองที่สาม มีไพ่ตกด้วย ข่าวดีคือในเรื่องของ การปรับเปลี่ยนทางอารมณ์เนาะ คือการ อารมณ์ปีนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าอารมณ์คุณไม่ค่อย ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ หรือใจคุณไม่ฟูเท่าไหร่อ่ะ ปีหน้าใจคุณจะฟูมากขึ้น อารมณ์ของคุณเนี่ยก็จะ เอ่อ ไม่เหมือนฟีลฟูมากขึ้นนะคะ เออ เหมือนคุณแบบได้พลังงานของ Temperance ขึ้นมาเนาะ นั่นแปลว่าคุณสามารถที่จะควบคุมในอารมณ์ความรู้สึกหรือแม้กระทั่งสิ่งที่คุณตัดสินใจอ่ะ คุณจะทำได้มากขึ้นตรงเนี้ย มันทำให้คุณรู้สึกว่า เออ เวลาทำทุกอย่างอ่ะ พอเรา มีใจที่มันแบบ อิ่มฟูมากขึ้นอ่ะ มันก็จะ เอ่อ ทำอะไรได้ดีขึ้นในทุกๆเรื่องเลยนะ ข่าวดีอีกค่ะ สำหรับคนกองนี้ การงานอะถ้าคุณเคยรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมเนี่ย จากในสังคมในในการงานอะปีนี้คุณก็จะได้ อ่าได้การ อ่ารับความยุติธรรมมากขึ้น นะคะถ้ารู้สึกว่าแบบคนนี้ลูกรักคนนี้ลูกไม่รักอะไรแบบเนี้ยปีนี้คุณอาจจะ ได้รับความยุติธรรมแล้วก็ได้ถูกมองเห็นถึงผลงานฝีมือของคุณมากขึ้นนะคะเออ พอลลี่มองว่าบางทีพอ Devil กับ The Sun กลับหัวขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับว่า มันต้องมีอะไรบางอย่างที่มันแบบเหมือน โอนเอียงไปทางใดทางหนึ่งอะค่ะในในการงานของคุณเนาะแล้วอยากจะบอกอะไรอีก ปีหน้าข่าวดีของคุณก็คือ การสื่อสาร ที่มันผิดพลาดในปีนี้มันจะถูกแก้ไขหรือดีขึ้นในปีหน้า การที่คุณไม่ได้พูดอะไรออกไปคุณอาจจะตัดสินใจพูดอะไรบางอย่างออกไปทำให้คุณน่ะได้รับสิ่งที่คุณอยากจะได้และประสบความสำเร็จในปีหน้านะคะโอเคขอไพ่นะคะ Oracle สามใบค่ะอยากจะบอกอยากจะพูดอะไรคะกับไพ่ คนที่เลือกกองที่สาม ความกังวลที่คุณมีเนาะ ปีหน้าข่าวดีที่คุณจะได้รับรวมๆทั้งหมดคือการที่คุณจะเปิดใจรับฟังมากขึ้นคุณจะจริงจังกับสิ่งที่คุณทำมากขึ้น แล้วคุณจะโฟกัสกับอนาคตมากขึ้น มันอาจจะมีความรู้สึกแบบ หวาดกลัวเข้ามาในเรื่องของการ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณอยากจะให้มันสำเร็จอะแต่ลี่มองว่าตัวคุณเองจะผ่านมันไปได้เพราะว่าคุณจะมีสมาธิกับมันมากขึ้นเนาะอันเนี้ยลี่เห็นจากในสิ่งนี้นะคะแล้วก็ ถ้าใคร นะคะ ไม่ไม่รับฟังคุณในอดีตที่ผ่านมาปีนี้จะเป็นปีที่คนจะฟังคุณมากขึ้นเนาะอันนี้คือข่าวดีที่คุณจะได้รับค่ะนะคะในปีใหม่นี้เนาะใครที่ได้ไพ่กองไหนก็มาเม้นคอมเมนต์กันบอกกันดูว่า เราได้เจอเรื่องราวนะคะที่ตรงกับสิ่งที่ลี่อ่านไพ่ไปไหมเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะได้มา เปิดไพ่กันต่อสำหรับคนที่เลือกกองที่ สี่กันเลยนะคะ กองที่สี่นะคะ สี่ไม้เนาะ สี่ไม้ไพ่ตกตลอดนะคะ สี่ไม้ ถ้าอยากบอกอะไรพลังงานดีๆของคนที่เลือกกองสี่ไม้แล้วก็กองที่สี่ซะด้วยนะคะ มา มาบอกกัน อยากบอกอะไร อ่ะ เอาที่ตกเลยไหม อุ๊ย สามใบพอดี ถ้าคุณเจอคนที่ นิสัยไม่ค่อยที่จะดีเท่าไหร่ หรือแบบเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะแบบค่อนข้างเอาเปรียบเราหรืออะไรแบบเนี้ย ปีหน้าคุณจะ คุณจะเจอคนที่แบบ เหมือนเก่งกว่าคนเนี้ย แล้วมาช่วยเหลือคุณน่ะ ทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ เออ เพราะ Queen of Pentacles Queen of Pentacles เนี่ย ลี่มองว่าเป็น คนที่จัดระบบจัดระเบียบชีวิตได้ดี แล้วก็เป็นคนที่เก่งด้วยเนาะ มากๆอีกคนหนึ่ง แล้วก็จะมาช่วยเหลือคุณเนาะ ถ้า ถ้าปีหน้าคุณเจอคนที่มา ปีที่ผ่านมาคุณเจอคนที่มัน toxic อะ เออ อ่ะ ถ้าอยากบอกอะไรคนกองที่สี่ค่ะ ข่าวดีนะ ปีหน้าคุณจะสบายมากขึ้นนะคะ รู้สึกปลดปล่อยจิตใจที่มันถูกผูกมัดหรือแบกรับอะไรหลายๆอย่างเอาไว้อะ มากขึ้นเนาะ คุณเหมือนทำใจที่จะแบบเหมือนเปิดอิสระให้กับตัวเองมากขึ้นนะคะ ในปีหน้า สมมุติว่าปีหน้าเนี่ยอยากทำอะไรคุณทำเลยอะไรแบบเนี้ย คุณแบบไม่ต้องมากังวลแล้วว่าถ้าทำแล้วมันจะต้องเกิดผลอะไรแบบเนี้ย หรือกลัวที่จะออกจาก safe zone อะ ปีหน้าคุณจะได้ก้าวออกจาก safe zone แล้วก็ไปในแบบว่าเหมือน อารมณ์ แบบ ยิ้มอะ ยิ้มมากขึ้น มีความสุขให้กับตัวเองมากขึ้นนะคะ จากหน้าไพ่ที่ลี่เห็นนะ คุณอาจจะถูกปิดกั้นหรือหลายๆอย่างปีนี้คือมันถูกบล็อกเอาไว้อะ บล็อกตัวเองเอาไว้ด้วย คุณต้องการบล็อกตัวเองไว้ในที่ที่เนี้ย แต่ปีหน้าไม่ละ คุณจะ เจิดจรัสนะคะ ในมุมของคุณ ข่าวดีก็คือลี่มองว่าคุณจะละสิ่งที่คุณอะโฟกัสเก่าๆที่มันแบบ แบบเป็นถ้วยที่ล้มไปแล้วอ่ะ คุณจะจะมองหาถ้วยใหม่ๆที่ที่มันเป็นโอกาสดีๆให้กับคุณน่ะ เออ แล้วคุณก็จะมองถูกด้วย เพราะลี่มองว่าคุณจะมีประสบการณ์ในสิ่งที่ถูกเจอมาในปีก่อนอ่ะ แล้วมาใช้ในปีปีหน้าฟ้าใหม่เนี่ยได้ดีกว่าเดิม แล้วสถานการณ์มันจะทำให้คุณได้เจอสิ่งที่มันมันดีกว่าเดิมด้วยนะนะคะ เพราะมันคือข่าวดีเนาะที่คุณจะได้รับ ต่อมาข่าวดีที่คุณจะได้รับอีกอะค่ะ สำหรับคนกองที่สี่ ขอขยายนิดนึง อะไรเอ่ยที่คุณรู้สึกว่า คุณจะได้รับความยุติธรรมมากขึ้นนะคะ อืม ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณปีที่ผ่านมา คุณแบบ ไม่ได้รับความยุติธรรมเท่าไหร่เลย ทุกคนมองคุณว่าคุณแบบ เป็นเด็กหรือแบบว่าเป็นคนที่แบบ เอาแต่ใจหรืออะไรแบบนี้ ลี่มองว่าเขาจะเปลี่ยนมุมมองในการมองคุณใหม่นะ นะกองเนี้ยเนาะ แล้วคุณก็จะได้เหมือนได้ถูกที่เป็นที่ยอมรับมากขึ้น แล้วถ้าสมมติว่าอาจจะได้มีการปรับการเลื่อนตำแหน่งเนาะนะคะ จากในหน้าไพ่นี้นะ อ่ะ แล้วเรามาดูไพ่ Oracle บ้างค่ะว่าอยากจะพูดอยากจะบอกอะไรนะคะ กับคนที่เลือกกองที่ สี่นะคะ มา อยากพูดอยากบอกอะไร ขอสามใบค่ะ อืม ปีหน้าเนี่ยนะ คุณ จะได้รับ สิ่งที่มันเป็นสิ่งดีๆหมดเลยนะ ในเรื่องของความรู้สึกที่แบบคุณได้รู้สึกว่ามันยุติธรรมมากขึ้น การดูแล การเทคแคร์ การที่เห็นไหม ปรับตำแหน่งหรือสัญญาหรืออะไรต่างๆที่มันมีอย่างเงี้ย มันก็จะ เอ่อ ดูยุติธรรมกับเรา แล้วก็เหมือนกับเราได้รับความยุติธรรมจาก จากคนที่เราคิดว่า เออ เขาแบบมองข้ามเราไปไหมอะไรอย่างเงี้ย คนกองเนี้ยจะได้นะคะ นะ ก็ลองดูแล้วกันนะคะ เป็นยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันนะคะ สำหรับคนกองที่สี่นะ มา เดี๋ยวเราจะไปต่อกับคนที่เลือกกองที่ห้ากันเลยค่ะ วันนี้ก็ถือว่าอ่านไพ่ ห้ากองจุกๆไปเลยจ้า เออ ตอนแรกลี่จะอ่านแค่ แค่ เออ สี่กองเท่านั้นนะ แต่ว่าเรียกเออรู้สึกว่าเอาพอเอา หัวตัวเลือกมาให้เลือกเนี่ย แล้วแบบไพ่เล็กอะลี่ก็เลยรู้สึกว่าเออ เดี๋ยวแบบ งั้นเอาเป็น ห้ากองเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยคุณจะได้มีตัวเลือกมากขึ้นเนาะในการเลือก มาขอพลังงานนะคะ ของคนที่เลือกกองที่ห้าหน่อยค่ะว่าพลังงานดีๆของคุณที่คุณจะได้เจออ่ะจะเป็นยังไงเนาะ ปีหน้าเนี่ยสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่สบายใจ นะคะ กับเรื่องราวที่มันไม่ชัดเจนลี่มองว่าอาจจะเป็นเรื่องความรักนะ มันจะชัดเจนมากขึ้น คุณมันจะไม่เครียดแบบเหมือนปีนี้ที่ผ่านมานะ เออ คุณจะได้รับความชัดเจนมากขึ้น แต่ ลี่มองว่า อืม ถ้าคุณรู้สึกว่าคนคนนั้นน่ะเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ให้ความยุติธรรมกับคุณน่ะ คุณก็เลือกทิ้งเขาได้เหมือนกันนะ อาจจะทิ้งเขาแล้วคุณอาจจะได้เจอคนดีๆคนใหม่เข้ามานะคะ จากในความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักคนนี้กองนี้เน้นความรักจากความรู้สึกจากอ่ะมา อยากบอกอะไรอีก คนที่คุณไม่เคย คุณ คนที่เขาเข้ามาหาคุณเป็นประจำแล้วรู้สึกว่ามีความชอบคุณหรือ หรือจีบคุณแต่ว่าคุณไม่ได้สนใจอ่ะ คุณลองมองนะ อาจจะอยู่ใกล้ๆตัวคุณก็ได้นะ รีบมองว่า มันเหมือนเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักยังไงก็ไม่รู้อะ แต่คุณไม่ได้มองหาเขาไง เออ จริงๆคนที่ชอบคุณอยู่หรือคนที่แบบ รักคุณจริงๆอ่ะ อาจจะเป็นคนที่คุณมองข้ามก็ได้นะ ข่าวดีอ่ะ แล้วคุณอาจจะได้เห็นเขาเนาะ ชัดขึ้นในปีหน้านะ อ่ะ มา ถ้าอยากบอกอะไรอีกข่าวดีสำหรับคนกองที่ห้า เนี่ย ความลับที่ถูกแบบ ถูกปิดมา เห็นปะ มันจะถูกเปิดเผยโดยตัวคุณน่ะ คุณน่ะรู้เองอยู่แล้วว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะคืออะไรเนาะ ความลับที่ถูกเปิดเผยมาเนี่ย มันอาจจะเป็นความลับของคนที่เราไปแอบชอบแอบรักอะไรแบบเนี้ย แล้วเราไปรู้ความจริงมาว่าแบบ เออ เขาแบบ ปิดบังเรานะ เรานะ แล้วเราอาจจะไปมองเห็นถึงอีกคนนึงที่ เขามาชอบเรา แล้วเรารู้สึกว่าแบบ เออ เราคุยกับเขาแล้วใจมันฟูอะไรแบบเนี้ยนะคะ กองนี้เหมือนจะเกี่ยวข้องกับความรักซะมากกว่าเนาะ เพราะลี่อยากให้ไพ่แบบ บอกเองว่าพลังงานหลักๆของคุณที่คุณจะเจอจะเป็นเรื่องอะไร แล้วก็เน้นเกี่ยวกับเรื่องอะไร อ่ะ อยากบอกอะไรอีก โอ้ยนี่ไง ความรักเก่าๆจะถูกตายออกไปอ่ะ แบบเหมือนจะจบเสกสิ่ง สิ่งที่มันไม่ดีอ่ะ แล้วเกิดใหม่ในสิ่งที่มันดีขึ้นมา เนาะ แล้วเป็นสิ่งที่ดีด้วยนะ พอเดทคว่ำเนาะ นั้นแปลว่า จะมีคนมาเสนอทางเลือกเกี่ยวกับความรักให้กับคุณ option ใหม่ๆที่แบบเป็น option ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับคนกองนี้เนาะ โอเค ต่อมาให้ไพ่ Oracle นะคะ ถ้าอยากจะพูดอยากจะบอกกับคุณได้เนี่ย อยากพูดหรืออยากบอกอะไรกับคุณ คนที่เลือกกองที่ห้า ขอสามใบด้วยกันค่ะ ขอสามใบ เนี่ย คุณจะถูกได้รับการดูแลจากที่คุณน่ะ เหมือนจะต้องไปทีทคนอื่นเขา หรือเป็นตัวเลือกของใคร ไม่นะ ปีนี้คุณจะได้ถูก เป็นคนที่ถูกดูแลแล้วก็ถูกอบอุ้มอย่างดี การทนุถนอมอย่างดีในปีนี้นะ อาจจะเป็นเรื่องราวดีๆใจฟูเกี่ยวกับในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนกองนี้ ตรงหรือไม่ตรงยังไงนะคะ ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะคะ ทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุข กายสบายใจและที่สำคัญนะคะ เราทำทุกสิ่งอย่างอะด้วยความสุขเนาะ ทุกอย่างมัน มันขับเคลื่อนชีวิตด้วยความสุขในทุกๆเรื่องเลย ลี่ก็ขออวยพรให้กับทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ ไปลี่จะไม่บอกว่าให้ปีนี้ความสุขไปยาวๆ เพราะว่ายาวๆเดี๋ยวโดนตัดนะคะ ให้บอกว่ามีความสุขตลอดไปเลยนะคะ โอเค ถึงแม้ทุกครั้งอ่ะชีวิตคนเราเนี่ยมันก็จะต้องมีขึ้นมีลง ในวันที่ลงที่สุดนะคะ ก็ขอให้เรามีสติปัญญาในการที่เราจะได้ คิดหาทางออกหรือว่ายเนี่ยว่ายน้ำขึ้นมาจากปัญหานั้นนะคะ ให้ได้นะ โอเค ยังไงวันนี้ลี่ก็ขอลากันไปก่อน แล้วก็เป็นพลังบวกให้กับทุกคนเสมอเลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าปาร์ตี้เพลินนะคะทุกคน <laughs> ดูแลสุขภาพด้วยนะ อากาศหนาว
ขอบคุณทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กดนะ